เฮ้ยมันมีเว็บแบบว่าทดสอบแบบความเร็วปะแบบที่แบบพิมพ์แข่งกันอะมีปะมันชื่อเว็บว่าอะไร type เกม จะมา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  start ทำไมพี่แดงอ่ะพี่ไม่เข้าใจเลยอ่ะอ๋อเดอะต้องพิมพ์ถูกต้องด้วย อ๋อ เฮ้ยเอาใหม่ดีไม่รู้ อ๋อเอาใหม่เอาใหม่ สนุกว่ะเอาใหม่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 คุณต้องมีภาษาไทยเด้อ อ่ะเลือกเลยก็ได้ let's go let's go 1 2 3เฮ้ย All pie is overwhelming จุด Only these three are not ding them จุดเฮ้ยกูที่6เหรอโม พี่ที่โลเหรอเฮ้ยพี่นึกว่าพี่เร็วมากอะเนี่ยเอาใหม่ใหม่ ที่6โกนหัว โกนอะไรบ่อย